ติดแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับ เข้าไป ครึ่งชั่วโมงไอ้ตัวนี้ ยังใหญ่ครับ เลยไอ้ไวรัสครับ บินมาจากเขาลูกนู้น นะครับ ครับผ่านต้นนี้ ต้นมะม่วง เล่นเป็นครึ่งชั่วโมง นะครับกว่าจะติด ตอนแรกผมนั่งอยู่ตรงนู้นครับข้างล่าง ครับนั่งถ่ายคลิปอยู่ตรงนู้น ทางขึ้นมาตรงนี้เป็นเนิน หน่อยนึงนะครับ บินมา เกาะ กิ่งใหญ่ๆนะครับ กิ่งใหญ่เนี่ย แล้วโดดลงมา เนี่ยผมพาดต่ำๆตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ดูหน้าเฉลยกันครับ เป็นนกเสียงเจ้าพุทโธ ชัดครับตัวนี้ แต่ไม่มีคารมมากเท่าไหร่พอมีบ้าง นะครับ เสียงใหญ่ตัวนี้เสียงใหญ่ เลยไอ้ไวรัส ไอ้ปีก ครับ ตัวนี้ แต้มที่สองครับ ครับยังเล็กๆอยู่ข้างในนู้น เดี๋ยวลงไปดูกัน เอาครับ
ลงเครื่องแล้วแม่นบ่
คืนนี้ก็นอนอยู่
ตายใจลงเครื่องแล้ว
อยู่แพครับ
เราไม่ใช่ภูเก็ตลงเครื่อง
พอดี เป็นแพของ เฒ่าแก่เพิ่น มาให้ลูกน้องเพิ่นเฝ้าไว้อยู่นี่อยู่คนเดียว ดีโชคดีเลยมา พอเพิ่น ได้มาพักพิงอยู่นี่ป่าแดงบรรยากาศดีเลยครับทางด้านนั้นเป็นภูเขา
ภูเขา
ภูเขาครับ
ตอนเช้าเนี่ยมันจังเบิ่งสีงาม นี่เบิ่งอีกทีหนึ่ง คือบรรยากาศดีมากเลย
มีหมอกมีนั่นขึ้นคดีวิวก็ดีสวยแล้วก็ตอนเช้าก็นี่เป็นเขา ลุกไปเลยครับ
มื้อเช้าไปซื้อปลาเขามาต้ม
ดีคือยังมีไฟให้ไว้ให้เยอะ
ไอ้ยังก็ได้นี่จ้ะ
นี่ก็ แม่ครัวประจำ ไอ้ทีมงานปลาครับ
เรียงอีสาน
แม่นแม่นแม่นเก็บบ่มีบางนอกดิ
เกือบว่าได้มองนอนครับมัน พอดีมันมีเรือ
เดี๋ยวมาส่ง
เรือ
ยามเช้าพูดมันจังอีสวย
มาจาก โน่นจากฝั่งนู่นครับ ขับเรือมาที่แพนี่
ต้องนั่งเรือมาแกมาขึ้นแพ้ได้
ฝั่งนู้นก็มีแพ อีกเจ้าหนึ่งโอ้ตั้ง
สวยเด้แท้
อยู่นี่กันหนึ่งสอง สามสี่ห้าลำอยู่นี่
มื้อนี้หมอวัด
<laughs> นี่เมา ออกคนละลำเลยครับวันนี้มาสี่คน
มาสี่คนหมอหาลำเลยมื้อนี้
หาลำเลย หาครับไอ้ผู้เพิ่นเฝ้าอยู่นี่ครับ
มาเล็กไว้ละเอียด
น้องเพิ่นมาเฝ้าให้เฒ่าแก่นี่ อ่ะป้าเบียร์ มีเบียร์กินพร้อมตัวนี้โอ้
สนจากหน่อย มาจากอ้วนมา
เอาแก้
จานต้นจานต้น จานเจี๊ยบมา
อ่าแก้รอบหน้าพาทีมงานมาให้ครบ โอเคครับ